กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ลงนาม เอ็ม โอ ยู สร้างสัมมาชีพเต็มพื้นที่ โดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งสู่เศรษฐกิจฐานรากที่ยั่งยืน เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร โดยเลขาธิการนายวัชรพันธ์จันทรขจร ได้เข้าร่วมพิธีบันทึกลงนามความร่วมมือ สร้างสัมมาชีพเต็มพื้นที่ โดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งสู่เศรษฐกิจฐานรากที่ยั่งยืน ระหว่างองค์กรชุมชน หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ณ ห้องแพลนารีฮอลล์ สอง ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยมีรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ ดอกเตอร์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว พร้อมทั้งประธานสภาหอการค้าไทย ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ร่วมเป็นสักขีพยาน
นี้ขึ้นมาเป็นครั้งแรก ไม่เคยปรากฏมาก่อน ที่สามภาคส่วน คือภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน มาร่วมกัน แสดงความสามัคคี แสดงพลังที่จะร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า และที่สำคัญที่สุด คือเพื่อมารวมพลังกัน เพื่อมาช่วยประชาชนที่อยู่ในเศรษฐกิจฐานราก ซึ่งค่อนข้างจะมีความยากลำบากในการดำรงชีวิต เพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเราทุกคนซึ่งเป็นคนไทยนั้นไม่เคยละทิ้งซึ่งกันและกัน ในท่ามกลางบรรยากาศของการเมือง ซึ่งไม่ค่อยปกตินักมาเกือบสิบปีแล้ว และในท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งเผชิญกับความท้าทายทั้งภายนอกประเทศและภายในประเทศ แต่งานวันนี้มันเป็นการจุดประกายความหวังว่า ถ้าพวกเรามีความพร้อมใจกัน ร่วมกัน เดินไปข้างหน้า ผมเชื่อว่า เวลาท่านนายกรัฐมนตรี เมื่อได้เห็นภาพวันนี้แล้ว ท่านจะมีกำลังใจ ที่จะนำพาชาติของเรานั้น เดินฝ่าอุปสรรคไปข้างหน้าได้อย่างแน่นอน รัฐบาลชุดนี้ ยึดมั่นในหลักการที่ว่า เราต้องการพัฒนาเศรษฐกิจ ให้มีความเติบโต อย่างยั่งยืน ไม่ได้ต้องการให้แค่มีเพียงการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างผิวเผิน ไม่ได้ต้องการเพียงแค่ ให้ทุกคนมีความสุขชั่วครั้งชั่วคราว แต่ต้องการที่จะมาร่วมกัน วางรากฐานที่ถูกต้อง ที่แข็งแกร่ง เพื่อให้ลูกหลานของคนไทยทั้งหลาย สามารถมีชีวิต ที่ผาสุกและสมบูรณ์มั่งคั่งในระยะยาวข้างหน้า รัฐบาลชุดนี้โดยท่านนายกต้องการประกาศสิ่งที่เราเรียกว่าการเติบโตจากภายใน ควบคู่ไปกับการพัฒนาศักยภาพ ความสามารถเชิงแข่งขันของประเทศที่เน้นการส่งออกและการลงทุน เราต้องการเน้นการเติบโตภายใน เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้น เป็นเศรษฐกิจ ที่อยู่ภายในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของเกษตรกรรม ถ้าหากภาคเกษตรกรรมซึ่งมีประชากรเกือบ สามสิบ ล้านคน ยังคงมีส่วนแบ่งของ จี ดี พี เพียงแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยยากนักที่จะสามารถ เติบโตไปได้ อย่างมีความสุขและอย่างยั่งยืน ฉะนั้น ท่านนายก ได้มอบหมายให้คณะรัฐมนตรีนั้น ทำทุกอย่างเพื่อให้ สร้างเศรษฐกิจฐานราก ให้แข็งแรงขึ้นมา ให้พวกเขาเติบโตขึ้นมา ให้สามารถ มีส่วนผลิตของประชาชาตินั้นมากขึ้นกว่าเดิม สิ่งเหล่านี้นั้นไม่ใช่ว่าพูดแล้วมันจะทำได้ง่ายๆไอ้คำว่าการเติบโตจากภายในนั้น มันหมายความว่าจะทำยังไงที่จะให้ผลผลิตส่วนใหญ่ที่ประเทศสร้างขึ้นมาได้นั้น มันมาจาก ฐานรากขึ้นมา เมื่อวานนี้ในคอรอมอเราได้คุยกัน เราได้บอกกันว่าในปีนี้ เราจะให้มีมาตรการที่เป็นรูปธรรม ออกมาให้ได้อย่างน้อยๆห้ามาตรการใหญ่ มาตรการที่หนึ่ง คือสิ่งซึ่งท่านนายกเคยประกาศมาแล้วว่า จะขับเคลื่อนทั้งในแนวดิ่ง และในแนวนอน ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของชนบท คำว่าโครงสร้างพื้นฐานในชนบทหมายความว่า โครงสร้างพื้นฐานใดๆก็แล้วแต่ที่มีความจำเป็นมากต่อการผลิต ต่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ของประชาชน ในท้องถิ่น เราพูดกันมามาก พูดกันมาหลายสิบปีลงทุนมหาศาล กับการสร้างโครงสร้างพื้นฐานในการลงทุนขนาดใหญ่ เพื่อการพัฒนาอุตสาหกรรม แต่ถึงเวลาแล้วที่เราต้องการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ที่มีประโยชน์จริงๆกับเกษตรกรกับชาวบ้านซึ่งอยู่ในชนบท เมื่อวานนี้ท่านนายกและท่านรัฐมนตรีมหาดไทย ได้ตกลงว่า ในปีนี้นั้น จะมีการลงทุนเพิ่มเติมในการสร้างโครงสร้างต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นยุ้งฉาง ไม่ว่าจะเป็นโรงสีขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นลานตาก ไม่ว่าการจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรในการผลิตร่วมกันในระดับตำบลก็ดี จังหวัดก็ดี สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่อยากให้มีเกิดขึ้นใน ปีนี้ ในแนว นอนนั้น ได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีสุวพันธ์ ที่จะผ่านกองกองทุนหมู่บ้าน ภายในไตรมาสหนึ่งนี้ เขาได้แจกการบ้านผ่านแกนนำหมู่บ้านไปแล้วว่า ให้หมู่บ้านเสนอขึ้นมาว่ามีโครงการอะไรบ้าง ที่ท่านต้องการลงทุน ในส่วนร่วมไม่ใช่ว่ามากู้เพื่อใช้ส่วนตัวนะครับ มาทำในโครงการร่วมมือกัน ที่จะทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยท่านขาดแคลนอะไร ขอให้นำเสนอขึ้นมา แล้วเขาจะมีคณะกรรมการในการกลั่นกรองและจะเอาโครงการเหล่านั้นเนี่ยสร้างงบประมาณลงไปในพื้นที่ ฉะนั้นท่านจะเห็นการขับเคลื่อนในแนวดิ่ง โดยทางรัฐบาล โดยทางกระทรวงโดยทางผู้ว่า อบตจะเอาลงไปถึงข้างล่างและในแนวนอนร่วมกันนะครับนี่คือ มาตรการที่หนึ่งที่ออกมา มาตรการที่สอง เป็นโครงการที่เราคุยกันไว้และเมื่อวันก่อนนั้นผมได้ไปที่ธกสและออมสิน เรามองว่า ในการพัฒนาเกษตรกรนั้นให้เขาสามารถยกระดับความสามารถในการผลิตขึ้นมาให้ได้ ในการเพิ่มมูลค่าของผลผลิต ในการสร้างการแปรรูปให้มากขึ้น ในการสร้างความหลากหลายของการลงทุน เพาะปลูกที่หลากหลาย ที่จะสามารถจุนเจือและสร้างรายได้ที่มีดุลยภาพกับเขา และหากในอนาคตข้างหน้าจะสามารถค้าขายผ่านออกไป นอกชนบทไปในจังหวัดหรือแม้แต่ไปในต่างประเทศก็ดี สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องการสร้างมันขึ้นมาแล้วเราจะเล่นกับสิ่งที่เราเรียกว่าการสร้าง เอส เอ็ม อี เกษตรอุตสาหกรรมขึ้นมา ความหมายมันคืออะไร ความหมายมันก็คือว่าในชนบทนั้นจะมีเกษตรกรที่มีความพร้อมอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งพร้อมที่จะเริ่มสิ่งใหม่ๆขึ้นมา อาทิเช่น จะเริ่มมีการปรับโซนนิ่งการผลิต ว่านอกจากข้าวนอกจากยางแล้ว เขาจะยังสามารถผลิตอย่างอื่นขึ้นมาให้มีความหลากหลาย เพื่อให้เขาสามารถสร้างรายได้ขึ้นมา ในขณะเดียวกันก็จะสร้างความพร้อมของเขาในการที่จะทำการแปรรูปสินค้าของเขา การสร้างรูปแบบใหม่ๆของการนำเสนอขายสินค้าของเขา เพื่อให้สามารถเพิ่มมูลค่าราคาให้มากขึ้นกว่าเดิมเป็นทวีคูณ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีความสามารถพร้อมกันในการทำสิ่งเหล่านี้ได้ แต่เราต้องการสร้างผู้นำขึ้นมาก่อน สร้างผู้นำขึ้นมาแล้วเพื่อให้เป็นตัวอย่างและให้ความช่วยเหลือกับเกษตรกรที่เหลืออยู่ ฉะนั้นโดยคำนิยามของธกสนั้นเขาเรียกว่าเขาต้องการสร้างหัวขบวนเกษตรกร ซึ่งเป็น เอส เอ็ม อี ขนาดเล็ก ที่มีความสามารถมีความหลากหลาย และต้องการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตวิถีการผลิตให้มันดีขึ้น ฉะนั้นลักษณะนี้จึงนำมาสู่การลงนามใน เอ็ม โอ ยู ฉบับที่สอง คือจะมีข้อตกลงระหว่างธกส ออมสิน และก็ทางด้านสภาเกษตรกร และทางด้านสหกรณ์ทั้งหลาย เพื่อว่าในอนาคตข้างหน้า งบประมาณและสินเชื่อของธนาคาร จะมุ่งไปสู่การสร้างบุคลากรเหล่านี้ขึ้นมา และเมื่อเขาเกิดความสำเร็จขึ้นมาแล้ว เขาจะเป็นโมเดลตัวอย่าง เขาจะเป็น smart farmer เขาจะเป็นคนที่ให้ความรู้กับเกษตรกรพี่น้องของเขาที่อยู่ในชนบท ถ้าเราทำอย่างนี้ได้โดยต่อเนื่องเป็นปีๆไป สร้างความเจริญเขาให้เขามีความแข็งแรงขึ้นมา อันนั้นนั่นแหละจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเป็นการปฏิรูปการเกษตรอย่างแท้จริงขึ้นมา การเกษตรนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องผลิตแค่ยางแผ่นยางดิบ เราไม่ต้องผลิตแค่ข้าวเปลือกข้าวสารแล้วก็ขายใส่ถุง แต่ในขณะนี้นั้นสินค้าเหล่านี้สามารถสร้างมูลค่าเป็นทวีคูณในต่างประเทศด้วยการแปรรูปมันขึ้นมา แต่เนื่องจากภาคเอกชนในอดีตนั้น ไม่ได้สนใจที่ว่าจะลงไปลงทุนสิ่งเหล่านี้ในชนบท เพราะว่าขาดแรงจูงใจที่เพียงพอ แต่ในขณะนี้กระทรวงการคลัง บี โอ ไอ กำลังดีไซน์สิ่งจูงใจเพื่อว่า ถ้าหากเกษตรกรต้องการลงทุนสิ่งเหล่านี้ในชนบท หรือแม้แต่ว่าไม่ใช่เกษตรกร แต่เป็นบริษัทเอกชนที่ต้องการเข้าไปลงทุนในตำบลหรือในอำเภอ เพื่อไปสร้างโรงแปรรูป โรงงานต่างๆ เพื่อที่จะสามารถสร้างมูลค่าสินค้านี้ขึ้นมาได้ เราจะให้สิ่งจูงใจเป็นพิเศษ และสิ่งจูงใจนั้นไม่ใช่แค่ว่าจูงใจในบริษัทนั้น สมมุติว่าผมเป็นบริษัทกอไก่ เป็นบริษัทขนาดยักษ์ ซึ่งไม่เคยสนใจเลยที่จะเข้าไปสู่เรื่องของการเกษตร แต่ถ้าหากว่าคุณสามารถจูงใจผม ให้ลงทุนในชนบทร่วมกับเกษตรกร สามารถยกระดับการผลิตขึ้นมาเป็นสินค้าแปรรูปเกษตร และสามารถนำไปจำหน่ายในต่างประเทศได้ สิ่งจูงใจเหล่านี้จะให้ผมสามารถนำไปไปหักค่าใช้จ่ายในบริษัทในเครือผมได้ สิ่งเหล่านี้เราต้องการที่เอาพลังทั้งหมดที่ประเทศเรามีอยู่เนี่ย ยกระดับเกษตรกรของเขาขึ้นมา เวลาเราไปญี่ปุ่น เราเห็นเกษตรกรของเขามีที่อยู่อาศัยที่สมบูรณ์ มีรถเก๋งขี่ แต่ทำไมเกษตรกรของเราทำไมถึงยังคงแค่จำหน่ายแต่ข้าวเปลือกข้าวสาร ทำไมมีแค่กรีดยาง ยางถ้วย ยางดิบ ยางแผ่นดิบ ยางแค่เนี้ย ฉะนั้นมันถึงเวลาที่ท่านนายกต้องการว่า จากวันนี้เป็นต้นไป เราจะเริ่มยุคใหม่แห่งการปฏิรูปเกษตรอย่างที่แท้จริงโดยการเริ่มต้นจากการเน้นเรื่องของหนึ่ง เอส เอ็ม อี เกษตรอุตสาหกรรม ต่อหนึ่งตำบลให้ได้ นี่คือมาตรการที่สอง มาตรการที่สาม เมื่อมีผลผลิต มันจะต้องมีการตลาด มันจะต้องมีตลาดรองรับ อันนี้คือเหตุผลที่ว่ากระทรวงพาณิชย์ได้รับการมอบหมายว่า คุณจะต้องไปดำเนินการสร้างตลาดประชารัฐ ตลาดกลางเกษตรกร ไม่ใช่เพียงแค่ตลาด แต่มันจะรวมไปถึงระบบโลจิสติกส์ทั้งหมด ที่จะทำให้มีการเก็บรักษาและค้าขายในสินค้าเกษตรกรจากเกษตร และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการเซ็น เอ็ม โอ ยู ฉบับที่สาม เราจึงขอความร่วมมือจากภาคเอกชน ว่าจะทำยังไงที่คุณจะรับซื้อสินค้าจากภาคเกษตร ถ้าคุณให้เขาผลิตสินค้าเพิ่ม เขาต้องมีตลาด เขาต้องมีความมั่นใจ เราได้รับความเอื้อเฟื้อจากทางภาคเอกชน ว่าทุกค่ายทุกสำนักจะมาร่วมกัน แล้วไม่เพียงแต่ว่าจะมองเน้นแค่เมืองไทย องค์กรเหล่านี้มี connection อยู่ในต่างประเทศ แทนที่จะรวยคนเดียว เก็บเงียบคนเดียว เขาจะเชื่อมโยงเกษตรกรในท้องที่ เอาสินค้าเหล่านั้นไปจำหน่ายใน Modern Trade ไม่เพียงภายในประเทศ แต่ในต่างประเทศด้วย สิ่งเหล่านี้ไม่เคยปรากฏมาก่อน ใครจะมองในทางที่เชิงลบ บอกว่านี่ทำไมถึงเอารายใหญ่จะมาฮุบรายเล็กเลย ท่านที่เคารพ ประเทศไทยนั้นทุกคนเป็นคนไทย และเมื่อคนไทยเขาตั้งใจจะมาช่วยกันเอง เราควรจะทำใจและคิดให้เป็นบวกซะ ถ้าเขาไม่ช่วย พวกเขาก็รวยอยู่แล้ว แต่วันนี้มันเป็นหน้าที่ของคนรวย ที่จะต้องเข้ามาช่วยคนจน ไม่อย่างนั้นเมืองไทยมันเดินไปข้างหน้าไม่ได้ ฉะนั้นถ้าจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ กรุณาเถอะครับ ประเทศไทยนั้นมันลำบากมานานแล้ว คิดในทางบวก พูดในทางบวก ให้กำลังใจทุกคนที่เกี่ยวข้อง มาตรการที่สี่ คือการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่ง ถ้าการท่องเที่ยวแผ่มาถึงท้องถิ่น สร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ รักษาแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืน ไม่ใช่ฉาบฉวย ไม่ใช่การทำลายสิ่งแวดล้อม ตรงนี้จะทำให้ชนบทนั้นเติบโตเร็วมาก ทุกตำบลของเรา ทุกอำเภอของเรา ล้วนแล้วแต่มีแหล่งท่องเที่ยว แต่เราไม่เคยทำมันอย่างจริงจัง ไม่เคยเอามาขัดสีฉวีวรรณ ทำให้มันดูท่องหน้าท่องเที่ยว ปลอดภัย มีสินค้าเกษตรมาวางขาย เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนั้นเชื่อมต่อกับทางด้านการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง ปีนี้จะเป็นปีเริ่มต้น ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรวมทั้งททท.จะเริ่มโครงการลงทุนในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ทุกตำบลทุกอำเภอ เมื่อวานนี้ได้ขอความร่วมมือกับทางกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดจะพยายามช่วยกันดูแลว่า จะทำยังไงจะโปรโมทโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งแหล่งท่องเที่ยว หรือถ้าตำบลมีไม่ได้ อย่างน้อยที่สุดหนึ่งอำเภอหนึ่งแหล่งท่องเที่ยว ไม่ต้องไปสร้างสิ่งใหม่ เรามีอยู่แล้ว แต่หยิบมันขึ้นมา เจียระไนให้มันกลายเป็นเพชรขึ้นมา ดึงให้ต่างประเทศเข้ามาเที่ยว ดึงให้เศรษฐีภูธรเข้ามาเที่ยว ดึงให้เศรษฐีประเทศใน ซี อาร์ เอ็ม วี เข้ามาเที่ยว สิ่งเหล่านี้เราทำได้ เราพยายามเอาเกษตรกรเข้ามาช่วยเรา นอกจาก Modern Trade แล้ว ปตท.เขานำเสนอด้วยตัวเอง ว่าต่อจากนี้ไปสถานีเติมน้ำมันของเขาจะมี section พิเศษที่จะให้มีเกษตรกรนั้นนำสินค้านี้มาขายได้ แต่เราได้ขอร้องเขาว่า ปั๊มน้ำมันในแหล่งท่องเที่ยวต่อไปจากวันนี้ไป ขอให้ดีไซน์ในเชิงท่องเที่ยว พูดง่ายๆก็คือว่าข้างหน้านั้นต้องจูงใจให้มาเที่ยว ปั๊มให้มาอยู่ข้างๆ และเปิดช่องว่างที่ท่านนายกขอไว้ว่า ขอให้ชุมชนในชนบทเกษตรกรได้มีโอกาสนำสินค้าเหล่านั้นผ่านมาทางสหกรณ์มาจำหน่ายในแหล่งท่องเที่ยวเหล่านั้น เหมือนแหล่งท่องเที่ยวในประเทศอย่างญี่ปุ่นในเกาหลีหรือที่อื่นๆ ฉะนั้นเราจะเริ่มมาทำในสิ่งเหล่านี้ มาตรการที่ห้า เมื่อวานนี้ได้นำเสนอไปแล้วในครม.ในเชิงหลักการ จะเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยจะลงทุนในอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ทั่วทุกชุมชนในประเทศไทย ทุกแห่งที่มีชุมชนอยู่กันหนาแน่นจะมีอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ อินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ไม่ได้มีไว้ให้เล่นเกม แต่มีไว้เพื่อว่าการศึกษาจะไปถึงที่นั่นโดยผ่านไอที สินค้าในชนบทโดยสหกรณ์การเกษตรที่ได้รับการพัฒนาแล้ว สามารถจำหน่ายผ่านอีคอมเมิร์ซไปขายทั่วโลกได้ ดินแดนชายขอบจะได้รับอานิสงส์จากความเจริญที่มันจะเกิดขึ้น เป็นความพยายามของรัฐบาลชุดนี้ ที่จะให้เกิดความกระจายความเท่าเทียมกันของความเสมอภาค ฉะนั้นมาตรการเหล่านี้เมื่อวานนี้ครม.อนุมัติในหลักการ และจะทำการลงทุนทันทีในขณะนี้ในปีนี้ ไม่เพียงเท่านั้น จะมีการลงทุนเพิ่มเติมเรื่องของดิจิทัล เพื่อให้เมืองไทยนั้นเป็นศูนย์รวมของ traffic ทางด้านอินเทอร์เน็ต ไม่ต้องไปผ่านสิงคโปร์ เราจะการสามารถกลายเป็นศูนย์กลางของอาเซียนนี้ได้ ฉะนั้นในห้ามาตรการหลักเหล่านี้ที่เป็นรูปธรรม จะเริ่มตอบว่าไอ้ก้าวแรกของการสร้างการเติบโตจากภายใน การสร้างความเจริญจากท้องถิ่น ที่เห็นเป็นเชิงรูปธรรมนั้นจะทำได้อย่างไร เมื่อสักครู่นี้ผมได้เรียนท่านอนุพงศ์ว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นกำลังที่สำคัญที่สุดเลย ถ้าหากเขาเป็นนักพัฒนา จี ดี พี เมืองไทยนั้นจะสามารถเพิ่มขึ้นมาได้อีกมากทีเดียว เพราะว่าการพัฒนาที่แท้จริงนั้น มันคือการขับเคลื่อนประชาสังคม การพัฒนาเศรษฐกิจไม่ใช่คือการปั๊ม จี ดี พี ที่พวกเราชอบเขียนข่าว ชอบดูว่ามันจะโตกี่เปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วมันคือการสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมให้ชีวิตมีมาตรฐานขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีความผาสุกมากขึ้น ให้ประชาชนนั้นมามีส่วนร่วม ท่านนายกคิดเรื่องนี้มานาน และถามผมว่าจะทำยังไงให้ทุกภาคส่วนมารวมกัน จึงเกิดคำว่าประชารัฐนี้ขึ้นมา ประชารัฐนี้ไม่ใช่คำใหม่เลย ครั้งหนึ่งมีท่านศาสตราจารย์ชัยอนันต์เคยพูดเอาไว้ ศัพท์คำนี้ในหนังสือของเขา ท่านอาจารย์ประเวศก็เคยพูดคำคำนี้ ท่านอาจารย์ประเวศเป็นคนบอกผมเอง บอกว่านี่หลายปีมาแล้วนะ สี่ห้าปีมาแล้ว บอกสมคิดช่วยนัดผมพบกับภาคเอกชนได้ไหม ผมรู้ว่าภาคประชาชนนั้นถ้าเดินไปอย่างนี้ มันไม่สามารถยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งได้ สินค้าที่ผลิตในโอท็อปมันได้แค่นี้ ทำยังไงจะยกมันขึ้นมา ขายผ่านในตลาด ขายผ่านต่างประเทศได้ ให้เขามีโน้ตฮาว เอกชนมี ดึงมันเข้ามาช่วย ท่านอาจารย์ประเวศกับผมเคยทานข้าวกับเอกชนหลายต่อหลายครั้ง ฉะนั้นเมื่อวันนี้ภาครัฐท่านนายกเห็นชอบเป็นอย่างยิ่ง ต้องการสร้างประชารัฐนี้ให้เกิด มันจึงเกิดวันนี้ขึ้นมา และก็วันเมื่อคราวที่ผมนำภาคเอกชนไปพบท่านนายก ภาคเอกชนทั้งหลายเขาประกรณาตัวท่านนายกบอกว่า เขาต้องการเป็นแรงหนึ่งที่มาช่วยรัฐบาลขับเคลื่อนประเทศ พวกเขาไม่สามารถมาอยู่ในการเมืองได้ เพราะการเมืองเมืองไทยนั้นบางครั้งพวกเขาไม่สามารถเข้ามาได้จริงๆ แต่เขาพร้อมที่จะมาขับเคลื่อน ท่านนายกก็บอกให้ผมบอกว่าดีไซน์ขึ้นมาเป็น subcommittee แต่ละเรื่อง เช่นเรื่องเศรษฐกิจฐานราก เรื่องสร้าง S-curve ใหม่ เรื่องการศึกษา เรื่องสังคม ทุกเรื่อง สิบสอง เรื่องกระจายออกไป แล้วดูซิว่าเอกชนรายไหนจะเข้ามาช่วยเราได้บ้าง เช่นเรื่องการศึกษา บริษัทไหนจะเปิดบริษัทของเขาให้เด็กนักศึกษาเข้ามาฝึกงานได้ โดยที่ยังไม่จบ เพื่อให้จบไปแล้วทำงานเป็น เหล่านี้เป็นต้น พอตั้งหลักได้แล้วก็บอกว่า สิบสอง คณะนี้จะมาเริ่มดูว่ามีอะไรที่เราจะช่วยกัน และ subcommittee ไหน ที่ภาคประชาชนจะมาร่วมกับเรา เชิญมาร่วมกับเราเป็นประชารัฐ แต่ตอนตั้งไข่นี้ขอให้สรุปประเด็นก่อน ชัดๆออกมาว่าใครจะมาช่วยอะไร ฉะนั้นใครก็ตามที่ไปพูดบอกว่า เจ้าสัวจะมากินประเทศ เอกชนจะมาฮุบรายย่อย ประชารัฐที่ไหนถึงไม่มีภาคประชาชน กรุณาฟังให้จบ ให้ครบประเด็น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนดีๆเขาพยายามตั้งใจกันทำเพื่อประเทศ อย่าให้เขาท้อถอย ถ้าเขาท้อถอยเขาละทิ้ง การรวมตัวของสามภาคส่วนในเมืองไทยนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นอีกเลย ประเทศไทยวันนี้ลำบากมาเพียงพอแล้ว เราเห็นประเทศอื่นข้างๆเราเริ่มจะใกล้จะแซงหน้าเราแล้ว เราเองต้องการความสามัคคี ต้องการให้ทุกฝ่ายคิดในสิ่งที่ดี ถ้าไม่เชื่อในขณะนี้ไม่เป็นไร รอดู แต่อย่าเพิ่งไปทำสิ่งที่ดีๆกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย ขอให้เห็นใจท่านนายกบ้าง ให้เวลาท่านบ้าง จะด่าจะว่าไม่เป็นไร แต่รอพิสูจน์ผลงานว่า ท่านทำอะไรได้บ้าง พวกเราทำอะไรได้บ้าง ถ้าทำไม่ได้ เราก็จะบอกว่าเราทำเต็มที่แล้ว แต่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ ไม่ใช่แค่ครม.ชุดแค่นี้ มันคือคนทั้งประเทศ เราต้องปลุกจิตสำนึกใหม่ว่าประเทศจะเดินได้นั้น มันอยู่ที่คนไทยทุกคน ไม่ใช่ไม่พอใจเปลี่ยนครม.แล้วประเทศมันจะเดินได้อย่างไร ฉะนั้นวันนี้ ท่านนายกเองก็ต้องการมาขอบคุณ ผมก็ต้องการเข้ามาขอบคุณ ขอบคุณที่มีน้ำใจ ที่ทุกภาคส่วนมาช่วยกันในวันนี้ และประชารัฐจะต้องเดินต่อไปข้างหน้า จะไม่มีการย่อยสลายแน่นอน ขอให้พวกเรารักษามันเอาไว้ ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ ที่ทุกท่านมาร่วมกันในวันนี้ ขอบพระคุณมากครับ
เมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา นายวัชรพันธ์ จันทรขจร เลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เข้าร่วมพิธีเปิด โครงการความร่วมมือทางวิชาการ ถ่ายทอดองค์ความรู้ และพัฒนาเกษตรกรจังหวัดชัยภูมิ หรือมหาวิทยาลัยชาวนาขึ้น ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ โดยมีประธานคณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์ สภานิติบัญญัติแห่งชาติ พลเอกดนัย มีชูเวท เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมพิธีเรียกขวัญข้าว การเยี่ยมชมแปลงนาสาธิต และบูธของดีกฟก.มหัศจรรย์ก้าวดำก้าวหน้า และมอบเช็คงบอุดหนุนให้กับเกษตรกรสมาชิกจังหวัดชัยภูมิด้วย นอกจากนี้ยังมีการบรรยายแนะนำหลักสูตรมหาวิทยาลัยชาวนา ชาวนามืออาชีพ โดยที่ปรึกษาในคณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์ สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ผู้ทรงคุณวุฒิภาคราชการในคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟู รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมบัติชินวงศ์ ผู้ร่วมงานประกอบด้วยหัวหน้าสำนักงาน หัวหน้าหน่วยงานภาครัฐ ผู้แทนเกษตรกร และเกษตรกรสมาชิกกว่า ห้าร้อย คน
ศาลาครับ เจ้าที่เตรียมกล้าโยนด้วยนะครับ ชมตรงนี้เสร็จก็ โยนกล้า นาดำนาสาธิตครับ
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร นำโดยนายวัชรพันธ์ จันทรขจร เลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ร่วมกับกองทัพบก โดยกรมการสัตว์ทหารบก พลตรีวีรพันธ์ สมัครการ เจ้ากรมการสัตว์ทหารบก เห็นชอบแนวทางในการพัฒนาศักยภาพเกษตรกร และองค์กรเกษตรกร รวมถึงการพัฒนาคุณภาพการผลิต การแปรรูป และการจัดการตลาดผลผลิตของเกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรสามารถพึ่งตนเอง และมีรายได้อย่างพอเพียง มีคุณภาพชีวิตที่ดีตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เห็นชอบร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลง ว่าด้วยความร่วมมือในการพัฒนาเกษตรกร และองค์กรเกษตรกร เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า ณ ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ ภาคเหนือ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่